Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม Ruby เกม LINE Rangers ราคาถูกทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะครับผมสามารถเติมถูกได้กว่าในตัวเกมด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็เราจะมารีวิวนะครับ รีวิวเจ้าตัวริวงูจิเคนนะครับผมหรือว่าดราเค่นนั่นเองนะครับ ผมจะมารีวิวริวงูจิเคนนะครับผมก่อนที่มันจะจากไป ตอนนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วมันก็จะใกล้ละใกล้แล้วที่จะจากไปแล้วนะครับผมสำหรับ collabo โตเกียวรีเวนเจอร์นะครับผมใครยังไม่มีก็รีบไปเปิดหากันได้นะครับผมโอเคผมจะมารีวิวดราเค่นนะครับผมในร่าง Hyper Master นะครับผมแล้วก็จะมารีวิวพร้อมกับเกียร์ชิ้นนี้นะครับผมไม้เบสบอลทองนะครับผมเสียอย่างเดียวนะครับเกียร์ชิ้นนี้มันไม่มีอัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะถ้าเกิดมันมีมันจะ god มากๆเลยนะครับผมก็มี skill เสริมเป็น skill พัดนะครับทำให้ศัตรูชะงักก็คือ stun เพิ่มมานะครับผมก็ผมไม่ทำเป็นค่า max นะครับผมถ้าเกิดทำเป็นค่า max มันจะเปลืองนะครับผมก็เอาไว้ก่อนละกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดตัวนี้มีโดนแน่นอนนะครับมี skill โจมตีโดนแน่นอนผมเนี่ยจะใช้ขนนกฟินิกซ์ทำ skill พัด max แน่นอนนะครับผมเสียดายจริงๆนะครับสำหรับเกียร์ไม้เบสบอลทองชิ้นนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเอาไปหวดกับโอลิเวอร์ดูนะครับผมว่า โอลิเวอร์ธาตุไม้ซึ่งเป็นธาตุไม้ที่ชนะเจ้าตัวดราเคนนี่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปหวดกันนะครับผมสองตัวนี้ใครจะยืนอยู่ยืนทนนะครับผมสายแทงทั้งคู่ด้วยนะครับไปกันเลยครับก่อนอื่นนะครับผมขอถอดเกียร์ไม้เบสบอลออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นเกียร์ธรรมดาปกติเลยนะครับผมธรรมดาปกติอ่ะใช้เป็นธงของโตมันเลยก็แล้วกันนะครับผมมาเพิ่มสร้างความเสียหายนะครับผมอ่าถึงมันจะเป็นเกียร์ธาตุไม้แต่มันก็ยังรองรับนะครับผมสร้างความเสียหายในพื้นที่นะครับผมเออเพิ่มมาเป็นบวก หกร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือประมาณ หกจุดสาม เท่านะครับผมจากของเดิมมันอ่ายี่สิบหก ยี่สิบหก ใช่ปะยี่สิบหก เท่าใช่ยี่สิบหก เท่าบวกกับอีก หกจุดสาม ครับผมก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมรวมๆแล้วเนี่ยมันก็จะประมาณเอ่อ สามพันสองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมหรือ สามสิบสอง เท่านั่นเองนะครับผมถ้าเกิดรวมทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะ อ่ะมาใส่ธงโตมันเดี๋ยวไปลองอืม skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งของเจ้าตัวดราเก้นนะครับผมก็มีเคลื่อนย้ายศัตรูลงไปแนวหลังนะครับผม skill มันจะคล้ายๆกับเจ้าตัวเรมนะฮะก็แล้วมีตี stun สี่วินะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ใช้ไม้เบสบอลนะ skill หนึ่งสร้างความเสียหาย ยี่สิบหก เท่าเคลื่อนย้ายศัตรูลงไปแนวหลังแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักนะครับผมสี่วินาทีนะครับผมส่วน skill สองนะฮะฉันจะปกป้องพวกแกเองนะครับผมดาเคนโคตรหล่อโคตรเท่ครับผมสร้าง barrier ในพื้นที่ สี่ วินาทีนะครับผมเพิ่มพลังชีวิต สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับใครที่สายวิ่งก็ควรจะหามาใส่ทีมไว้นะครับผมสำหรับสายวิ่งนะครับอ่ะ ความสามารถ hyper ก็คือฟื้นพลังครับผมความสามารถ hyper ฟื้นพลังนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าดูดีทีเดียวเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวมันนะครับผมเจ้าตัวดราเคนนะฮะไปกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับ ในด่านสามเก้าหกนะครับผมผมจะเน้นไปที่การ stun ของมันนะครับผมก่อนที่เราจะไปหวดกับโอลิเวอร์นะครับผม stun นะครับผมแล้วก็ได้โอกาสใช้ธงโตมันด้วยเลยนะครับผมอ่ะธงโตมันนะครับผม option ธาตุไม่ทำงานนะครับผมแต่สามารถใช้ skill พัดได้นะครับใส่ธงโตมันก่อนรอบแรกครับดูนี่มันจะ stun เท่าไหร่ stun สี่วิใช่ไหม stun สี่วิอ่ะเดี๋ยวเรามานับเลยมันจะ stun นะขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ทรงเซ็งมาครับผมป๊าบโป๊ะป๊าฟาดโอ้โหผลักปุ๊บเลยครับจังหวะนี้โอ้โหปักธงเลยครับผมอมตะ skill สองโอ้โหเมื่อกี้ stun เท่าไหร่วะทุกคนเมื่อกี้ stun เท่าไหร่วะแต่มันผลักติดเฉยครับผมอะไรครับเนี่ยโอ้ผลักโอ้โหในด่านธรรมดาครับผลักติดดีจัดนะครับผมเออโอ้โหแล้วดู stun ครับแต่มัน stun สี่วิไงมัน stun แป๊บเดียวนะผู้ชมขอออกก่อนขอออกก่อนไปกันใหม่ครับผมนี่อย่างชอบครับผม skill ผลักด่านธรรมดานี่อย่างตึงครับผมก็เล่นด่านน่าจะดีนะครับผมเล่นด่านน่าจะดีนะนี่ฮะ stun สี่วิเดี๋ยวไปลองดูครับ skill หนึ่งครับผมไปเลยเดี๋ยวลองดูเลยครับออก skill รวดเร็วทันใจเลยนี่ครับผมเออใส่ธงของโตมันนี่ดูดีจัดๆเลยนะครับผมเออมาครับผมมาฮะมาฮะมามาขอผักขอผักขอผักเน้นๆขอผักเน้นๆแล้วก็มานับกันนะผักปุ๊บ stun ปั๊บหรือเปล่าจังหวะนี้ผักปุ๊บ stun ปั๊บหรือเปล่าแม่นจริงแม่นจังหรือเปล่าปั๊บฟาดปั๊บ skill สองตามด้วยตีธรรมดาครับปั๊บโอ้หนึ่งสองสาม สี่ตันอยู่ตันอยู่อ่ะโอเคหนึ่งสองสามสี่ผมนับเร็วไปเปล่าวะ <laughs> ผมนับเร็วไปอีกทีหนึ่งนี่อีกทีโอ้โหทำไมมันผลักติดดีขนาดนี้หรือว่ามันเป็นเพราะผลของเกียร์ธงของโตมันครับเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่มีก็อย่าลืมไปเปิดหานะครับเพราะว่ามันมีอัตราการใช้ skill นั่นเองแล้วก็อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนั่นเองแล้วก็มีสร้างความเสียหายนั่นเองนะครับผมมาไปเลยฮะโอ้โหผมระยังชอบ ใส่ธงของโตมันนี่ติดดีซะเหลือเกินนะครับผมเออนี่ขนาดยังไม่ได้รีวิวเกียร์ไม้เบสบอลนะฮะผมยังไม่ได้สลับนะฮะโอเคครับผมไปกันต่อเลยครับจังหวะนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ทรงเซ็งซาเล้งมาแล้วครับจังหวะนี้มาครับผมฟ้าปั๊บปั๊บโบ๊ะหนึ่งสองสามสี่ครับผมมาหายครับ damage ก็ประมาณเออยังไม่ถึงครึ่งหลอดนะครับผมขนาดมีธงของโตมันนะครับผมก็ถือว่าผักติดดีดูดิโอ้โหผมว่าผักติดดีนะแต่ใน พี วี พี เนี่ยถ้าเกิดเป็นลีกตำนานลีก Master หนึ่ง Master สอง Master สามผมว่าใช้ไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดลีกต่ำลงมาจาก Master ผมว่าใช้ได้ดีนะครับผมสำหรับดราเค่นนะครับผมแต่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 ถ้าเกิดใครมีนะครับผมผมว่าน่าจะเคลียร์ด่านได้ดีทีเดียวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองไม้เบสบอลกันดูนะท่านผู้ชมไม้เบสบอลนะผมขอเปลี่ยนไม้เบสบอลเลยแต่ skill มันน่าจะไม่ค่อยออกนะดูทรงแล้วเนี่ย skill มันน่าจะไม่ค่อยออกถอดออกมาครับผม ใส่ไม้เบสบอลครับเพิ่มไปอีก หนึ่งจุดสี่ วินาทีก็จะเป็น stun เพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดสี่ วิเดี๋ยวเรามาดูขึ้นครับ stun นานขึ้นจริงหรือเปล่าเมื่อกี้ผมนับสี่ก็พอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผม skill มันจะออกหรือเปล่านะครับเออมาครับผมจังหวะนี้จะออก skill หรือเปล่าพรีมาครับผมไปแล้วปั๊บปักธงครับ skill สอง skill สองโอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ออก skill ฮะนี่ครับผมแตกต่างชัดเจนเลยนะแตกต่างชัดเจนนะครับผมสำหรับเกียร์นะครับผมแตกต่างชัดเจนเลยเลยฮะระหว่างธงโตมันกับเอ่อไม้เบสบอลครับฟาดอีหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเออ stun นานขึ้นจริงด้วยครับผมโอ้โห แต่บอสมันเลือดไม่ลดเท่าไหร่นะต่างกันมากเลยเห็นไหมโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นปะโอ้โห stun ขึ้นห้าวิจริงด้วยครับแล้วก็ damage นี่จะสู้ธงโตมันไม่ได้นะซึ่งตัวดราเคนเนี่ยสามารถใช้ธงโตมันได้เหมือนกันนะครับผมเพียงแค่ option ธาตุมันไม่ทำงานนะครับแต่ skill พัดทำงานนะครับผม ผมละยังชอบผมละยังชอบ skill ครับมันเกรียนอยู่นะมันเกรียนอยู่นะนี่ปักธงอย่างเท่ขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้ง ฟับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า งั้นมันก็เกือบหกนั่นแหละครับเพราะว่ามัน ห้าจุดสี่ นะครับผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ครับก็ความอึดนี่โอ้โห skill มันก็แม่นอยู่นะขนาดไม่มีโจมตีโดนแน่นอนนะครับ ฟาดไปฟาดไปฟาดไปครับผมจังหวะนี้ตันตันเออนี่ครับผมมาเดี๋ยวผมขอไปจัดกับเจ้าตัวถุยเจ้าตัวนะฮะผมขอไปจัดกับเจ้าตัวดราเคนเอ้ยไม่ใช่สิผมเดี๋ยวผมขอไปจัดกับเจ้าตัวโอลิเวอร์ครับผมดวลเดี่ยวโอลิเวอร์กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมต่อสู้กับเพื่อนครับผมไปหา ไอ ดี สอง เติมเดือนละ สามพัน ของผมแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมอยู่ที่เวล ultra แปดสิบเอ็ดครับผม ultra แปดสิบเอ็ดผมไปหาแป๊บผมไปหาแป๊บนี่มา ไอ ดี สอง เติมเดือนละ สามพัน ของผมนะครับใช้ธงญี่ปุ่นใครอยากมาหวดก็มาหวดได้เลยแต่ถ้าลุงหวดกลับก็อย่าร้องก็แล้วกันนะครับมาจัดไปครับดราเคนครับผมเออดราเคนหวดกับโอลิเวอร์เอ้าเดี๋ยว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 ไปใหม่สิสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมผมต่อให้ฝั่ง ไอ ดี สอง เติมเดือนละ สามพัน ของผมเนี่ยใช้ เอ่อใช้โอลิเวอร์ซึ่งชนะทางธาตุเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมเออมาครับผม รีวิวดราเคนหวดกับ หวดกับโอลิเวอร์ครับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ปั๊บผลักไหมผลักไม่ติดครับใน พี วี พี ผลักไม่ติดครับแต่เกียร์ดราเคนนี่โกงจัดๆนะนี่ป๊าบปล่อยตัวไวปล่อยตัวยั้งไวครับเดี๋ยวยืนยืนหวดกันก่อนไม่ผลักเลยนะฮะ มันไม่ผลักเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าโอลิเวอร์เนี่ยเขาชนะทางธาตุหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่ผลักโอลิเวอร์เลยครับตอนนี้โอโอลิเวอร์ยืนหวดอย่างเมามันเลยครับโอ้โหมีเพื่อนมาช่วยด้วยฝั่งเรามีไมกี้โอ้โหแต่ขนาดมีไมกี้มาช่วยโอลิเวอร์ก็ยังยืนอยู่ยืนยงยืนอยู่ยืนยงนะครับผมที่ตายน่าจะโดน damage ของม็อบหรือไม่ก็เป็น ไมกี้นะครับผมเออเห็นไหมไมกี้มีไหมไมกี้มีไหมผมเหมือนเห็นไมกี้มาว่ะผมเหมือนเหมือนเห็นไมกี้มาแต่ที่แน่ม็อบยืนจ่าย damage อยู่ข้างหลังครับเออดาเคนยืนแทงแต่ก็โดนโอลิเวอร์หวดครับจังหวะนี้โอ้โห โอลิเวอร์หวดป่วนจัดครับผมโอ้โหโอลิเวอร์หวดป่วนจัดครับผมเออโอ้โห โอ้โหมาครับผมจังหวะนี้โอ้โหโอลิเวอร์ชนะขาดเลยนะครับโอลิเวอร์ชนะขาดเลยนะครับเออก็เพราะว่ามันชนะทางธาตุนะครับอันนี้คือการทดสอบนะท่านผู้ชมโอ้โหดาเคนไม่ผลักเลยฮะ ดาเคนไม่ผลักไม่ stun เลยนะครับผมไม่ผลักไม่ stun เลยนะครับผมเออดูดิไม่ผลักไม่ stun เลยไม่ผลักไม่ stun เลยดูดิครับท่านผู้ชมโอ้โหแล้วเป็นไงโอลิเวอร์โอลิเวอร์โอ้โหแล้วมีเพิ่มแร่ด้วยไงเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ครับจากแร่สี่ร้อยเหลือเพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ครับท่านผู้ชมโอ้โห โอเคครับผมดาเคนดาเคนของผมโดนโอลิเวอร์ตบยับโดนโอลิเวอร์ตบยับมาโอ้โห เกียร์ชิ้นนี้ไม่ออก skill นะครับผมใน พี วี พี นะครับผมแต่ในด่านธรรมดาออก skill นะครับผมเดี๋ยวเรา ไปใส่เกียร์ธงของโตมันกันดีกว่าท่านผู้ชมไปใส่เกียร์ของธงของโตมันแล้วเรามาจัดอีกรอบหนึ่งกับโอลิเวอร์ดูซิว่า damage มันพอจะเพิ่มได้หรือเปล่านี่ครับผมเพิ่ม damage มาอีก หกจุดสาม เท่านะครับมา ไปครับผม เราใช้ธงของโตมันเรียบร้อยแล้วเราก็ไปหา ไอ ดี สอง เติมเดือนละ สามพัน นะครับ เจอแล้วครับมาไปหวดกันเลยครับใช้เกียร์ธงของโตมันนะครับผมแต่ผมมองว่าเกียร์ธงของโตมันก็ดูดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีเพิ่ม damage ครับผมมาไมกี้ทรงเซงครับขอยืนแทงก่อนเลยจังหวะนี้ผมจะขอปล่อยรัวๆนะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะผลักหรือเปล่ามันจะผลักโอลิเวอร์มาสองโอลิเวอร์มาสามครับยังไม่โดนผลักเลยครับโอลิเวอร์มาสามครับ โอลิเวอร์มาสี่ครับผมโอ้โหยังไม่โดนผลักเลยนะฮะจังหวะนี้ยังไม่มี skill ที่ออกมาครับผมมีแต่ skill สองครับนี่เอ้ยมีผลักแล้วมี stun แล้วมีผลักแล้วมี stun แล้วเห็นไหมสีม่วงๆเมื่อกี้นี่ผลักอยู่ผลักอยู่เออเกียร์ธงของโตมันดูดีกว่าวะเกียร์ธงของโตมันดูดีกว่านะครับโอ้สรุปแล้วเรามารีวิวธงของโตมันหรือว่าเรามารีวิวเออไม้เบสบอลโอ้โหดูดิโอ้โหเกียร์ธงของโตมันเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะมาดูที่ว่าเราจะชนะได้เปล่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเกียร์ของธงของโตมันนะครับเราชนะโอลิเวอร์ได้เปล่าครับมามาดูครับ ขอปล่อยรัวๆเลยนะโอ้นี่ผักผักโอ้ยผักติดดีผักติดดีเอาแล้วไงเอาแล้วไงเออมา มา มาโอ้ผักติดดีครับตันดตันนานด้วยตันนานผักติดดีแต่ก็ได้แค่ผักครับก็ถือว่าเป็น skill ป่วนอยู่นะครับเออสรุปแล้วสรุปแล้วขอสรุปเลยแล้วกันว่าเกียร์ธงของโตมันเนี่ยดีกว่าไม้เบสบอลนะครับผมเพราะว่ามันสามารถช่วยให้ Ranger ได้ออก skill บ่อยขึ้นแล้วก็สามารถโจมตีโดนแน่นอนนี่เห็นไหมผลักมาอีกแล้วผลักมาอีกแล้วตันตันเออตันสี่วิก็เหลือแหล่แล้วนะผมว่าตันสี่วิก็เหลือแหล่แล้วครับผมสำหรับเกียร์ไม้เบสบอลก็เออเออเออถ้าเกิด ถ้าเกิดใครมีก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็อย่าไปสุ่มหานะครับเอ่อให้สุ่มหาธงของโตมันก็แล้วกันนะครับผมเออนี่ครับมีผักอยู่นะมีผักอยู่นะเคลื่อนศัตรูไปแนวหลังนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ว่าแบบเออ ผลักไปสุดอะไรมากมายนะผลักตามผลักตามความกว้างของ skill นั่นเองนะครับผมเรียบร้อยฮะ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับดราเคนนะครับเรามาสรุปกันเลยสำหรับตัวดราเคนในเดือนนี้นะครับผมก็ เต็มสิบผมให้เอ่อหกแล้วกันความเท่ ความเท่ผมให้สิบเลยนะครับผมแต่สำหรับการใช้งานจริงนะครับผมผมให้หกนะครับผมให้หกสิบเต็มหกแต่ความเท่คือหล่อเท่สำหรับในใจลุงยุทธแล้วคือตัวนี้หล่อเท่ที่สุดเลยนะครับเป็นตัวละครที่ลุงยุทธค่อนข้างชอบเหมือนกันนะครับผมส่วนเกียร์นะครับผมระหว่างเกียร์ไม้เบสบอลกับธงของโตมันถ้าเกิดมีทั้งสองชิ้นผมแนะนำให้ใช้ธงของโตมันนะครับผมเออถ้าเกิดไม่มีตัวธาตุไม้ตัวอื่นที่เราจะใส่ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดมีตัวนี้ก็ใส่ธงของโตมันได้เลยครับผมโอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย